อยู่ม.ต้นต้องทำโจทย์ข้อนี้ให้ได้ ก่อนอื่นนะครับ เวลาที่เรามี a กำลังสองลบ b กำลังสองเนี่ยเราสามารถแยกเป็นสูตรผลต่างกำลังสองได้คือ a บวก b แล้วคูณกับ a ลบ b ครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยข้อนี้เขาดีมาอย่างหนึ่งว่าเขาให้ a ลบ b มา ซึ่ง a ลบ b เนี่ยมีค่าเท่ากับ 10 เพราะฉะนั้นน้องเปลี่ยนเป็นเลข 10 ได้เลยครับ ก็จะได้เป็น a บวก b คูณกับ 10 จะมีค่าเท่ากับ 25 10 คูณอยู่ย้าย 10 ไปหาร 25 25 ส่วน 10 จะมีค่าเท่ากับ 2.5 ครับ เราจะได้ว่า a บวกกับ b มีค่าเท่ากับ 2.5 แต่ว่าทีเนี้ย a ลบ b เนี่ยเขามีค่าเท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการนำ2สมการนี้จับบวกกันครับ น้องๆจะได้ว่า a บวกกับ a มีค่าเท่ากับ 2a b บวกกับลบ b จะหักล้างเป็น 0 ครับ จากนั้นครับก็จะเท่ากับ 2.5 บวกกับ 10 มีค่าเท่ากับ 12.5 2a มีค่าเท่ากับ 12.5 2 คูณอยู่ย้าย 2 ไปหารนะครับ ค่าของ a ที่ได้ก็จะเป็น 12.5 หารด้วย 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 6.25 นั่นเองครับ